ด่วนด่วน Update Stock ที่ Car Butler เดือน แปด นะครับ มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่คันนี้ก่อนเลย Benz E สามห้าศูนย์ E ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท และมาต่อกันที่คันนี้เลยครับ Porsche Macan นะครับ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ราคาอยู่เพียงหนึ่งล้านแปดแสน ครับ และมาต่อกันที่คันนี้ครับ Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับ ขอย้ำราคาเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และคันนี้เลยครับ Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะโฉม facelift แล้วนะครับ คันนี้ราคาอยู่เพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และต่อกันด้วย จี แอล เอ อีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็น จี แอล เอ สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาอยู่เพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้เข้าใหม่นะครับ เอส สามร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ BlueTEC Hybrid ปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่เพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ต่อกันด้วยคันนี้เลยครับ อี สองสองศูนย์ ดี ดีเซล คันนี้ดีเซลเพียวๆนะ ปี สองพันสิบหก ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เพิ่งเข้าเมื่อวานเลยครับ เป็นดีเซลเหมือนกันนะครับ สามสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันยี่สิบสอง warranty เหลือเต็มๆ คันนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่ครับ รถเข้าใหม่ของเรานะครับ เพิ่งมาใหม่ๆเลยสำหรับเดือนนี้นะ ใครสนใจทักเข้ามาทางช่องทางต่างๆของ Car Butler ได้นะครับ อยู่ถนนกาญจนา อย่าพลาดนะครับ รถเข้าใหม่สวยๆที่ Car Butler ครับ